สวัสดีปีใหม่ครับแฟนๆของรายการ Match Point ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยพรอวยชัยให้สุขี ให้ทุกท่านสุขสันต์และโชคดี ตลอดปีตลอดไปตลอดกาล โชคดีมีชัยครับ โชคชัยปีวัวแวะกันได้นะครับ โชคชัยสเต็กเฮาส์ สเต็กอร่อยครับ แล้วก็มีวัวด้วย ขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห กำลังจะสวยอยู่แล้ว
เออ
มันเกี่ยวอะไรโชคชัยมีวัวเลย
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ปีนี้ปีมังกรไหมเหรอ
ไม่ก็เขาไม่ให้โชคให้มีโชคมีชัยไง
อ๋อพอมีโชคมีชัยแบบ
เออ
ไอ้ร้านสเต็ก
อ่าอ่าโชคชัย
บางทีเราเดาอะไรเขายากเหมือนกันนะ
<laughs> เราเดายากฮะ
เออ เราเดาเขายากเหมือนกันนะ
โอ้โหพ่อหนุ่มโทนคุงของเรา
เอ อ
นะอ้าววันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ Match Point เจอกันอีกแล้วสามทุ่มครึ่งโดยประมาณ
ครับผม
นะทาง เอ็น บี ที สอง เอช ดี วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมยังอยู่กับพี่ชายสุดที่รักของผม
อ่าฮะ
นะครับ ท่านเพชรมา ซึ่งวันนี้ท่านสวมเสื้อของทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่ง
<laughs> อ่า
ในย่านมิดแลนด์
อ่า
นะของอังกฤษ มิดแลนด์นี่อยู่แถวไหนพี่
อ่าฮะ
ใกล้ๆแฮปปี้แลนด์ไหม
เออ <laughs> แหมจะจะลงไปตรงอื่นก็ยากแล้วตอนนี้แต่เออได้ได้โอเคนะเออ
<laughs> เอ่อ ท่านพี่เพชรมากับเสื้อแอสตันวิลล่าของเขา
ครับผม
คุณใส่เหมือนคุณมายั่วโทสะผมหรือเปล่า
บาบาไม่ใช่
เพราะตอนนี้ผมหนาวมากเลยนะ
เออเนี่ยผมผมบอกว่าเตรียมน่าจะเตรียมเสื้อแจ็คเก็ตมาให้คุณแต่ผมก็ลืมถือว่าผิดเพราะว่าวันนี้คุณหนาวมากเลย
นี่ ทำไมล่ะฮะ นี่ฮะ ผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาวันนี้
นี่ถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์หิมงหิมะลงฟากเดียวก็โอเคนะ
เป็นไง คุณเล่นก่อนสิผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาวันนี้
เออ <laughs> นี่เสื้อลิเวอร์พูลเอ้ยไม่ใช่นี่
ฮะ
<laughs> อ่ะโอ้ยไทยแลนด์
เอาหยิบผิด โอ้เสื้อทีมชาติไทยนะ
ไม่เป็นไรคล้ายๆกันนะ
เออนะฮะอ่ะวันนี้ครับใช้กับพี่เพชรนะฮะก็อยู่กับคุณผู้ชมใน Match Point จากนี้ไปครับเข้มข้นแน่นอน
แต่วันนี้บอกไว้ก่อนเลยเมื่อวานนี้บอกว่าจริงๆควรจะเป็นยุทธแต่ว่ายุทธมีภารกิจด่วนนิดนึงคือภรรยาเข้าโรงพยาบาล
อ่า ภรรยาตั้งครรภ์ใช่ไหม
<laughs> ไม่ถึงขนาด
อ๋อตกลงไม่ไม่ตั้งครรภ์นะ
เอ่อน่าจะกินของดองเยอะ <laughs> แล้วก็ลำไส้แล้วก็อยู่เฝ้าภรรยานิดนึงแต่ไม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 ่ได้เป็นอะไรมากนะก็
เช็คเรียบร้อย อ่าคุณยุทธเขาก็ ใช่เป็นคนรักครอบครัวแล้วคุณยุทธ
เอ่อคนรักครอบครัวแบบยุทธ
ภรรยาเขาก็ดูแลทุกคนทั่วถึงแหละ
นะครับ อ่าฮะ
นะฮะอ่ะ <laughs> เรากลับมาในวันนี้แฟนลิเวอร์พูลคุณนอนกันหรือยัง
happy happy
happy มันจะข้ามวันแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าหนาวสุดขั้วไปเลย
น่านะฮะก็
นี่พี่เพชรเมื่อคืนนี้เป็นไงครับเกมสนุกมาก
โอ้ถือว่าแม่จริงๆลิเวอร์พูลตอนนี้นะคือไม่ต้องไปกลัวทีมอื่นแล้วนะ
ฮะ
คือคือถ้าถ้าจะดูเนี่ยขับรถอยู่มองกระจกหลัง
ทำไม
เห็นอะไรฟ้าๆแค่นั้นน่ะที่ต้องระวัง
เฮ้ยอาร์เซนอลก็มีนะวิลล่าพี่ก็มี
อาร์เซนอลเหรอ
อืม
ช้างตกต้นไม้เสร็จใช่ไหมกิ้งหลุนหลุนหลุนลงเนินเขาด้วย
<laughs> โอ้โห นี่คุณ bias นะคุณในกองเชียร์สเปอร์คุณเกลียดอาร์เซนอลผมรู้ นะฮะอ่ะเป็นไงพี่เพชรเมื่อคืนนี้ผมดูจนจบเลยนะฮะ
ครับผม
ทุกวินาทีทำให้วันนี้เกือบมาสาย อ่ะพี่เพชรเล่าหน่อย
<laughs> นะครับลิเวอร์พูลครับเปิดรังแอนฟิลด์ไล่ต้อนนิวคาสเซิลสี่ประตูต่อสองนะฮะเกมนี้เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมอบหมายให้ลุยส์ดิอาสกลับมาช่วยยืนล่าตะข่ายร่วมกับดาร์วินนูนเยสและโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับส่วน
ครับ อือหือ โอ้โหอยากจะตบกระโหลกจริงดุนเย็ด
ทีมเยือน <laughs> ของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยตัดสินใจขยับโจลินตันขึ้นไปประสานแนวรุกร่วมกับแอนโทนีกอร์ดอนและก็อเล็กซานเดอร์อีซักบอกไว้ก่อนเลยว่านิวคาสเซิลตอนนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
ต้องบอกก่อนว่าพวกเขาตัวเจ็บเยอะมากแต่จริงๆแล้วการทยอยกลับของตัวหลักๆอย่างอีซักที่กลับมาพร้อมสองสามนัดเนี่ย
เยอะจริงๆอ่า
โอเคแต่ในในในปริมาณที่จำกัดจำเขี่ยแต่ว่าครับพวกเขาเนี่ยนิกโป๊ปเจ็บ
อ่า
ไอ้ดูบัฟก้าเนี่ยใครเป็นแฟนที่คุณจะรู้เลยเล่นกับลิเวอร์พูลเหนียวจริงๆ
อ่าฮะ
มาร์ตินดูบัฟก้าแต่กับทีมอื่นไม่เหนียวหรอกเจอลิเวอร์พูลเหนียวจริงๆอืม
<laughs> นะครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสขึ้นนำนะได้จุดโทษแต่โมฮัมเหม็ดซาร่ายิงไม่เข้า
ไม่เข้า
นะครับครึ่งแรกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็หนาวๆร้อนๆอยู่เหมือนกันนะ
ครับ อ่าอ่า
นะครับแต่พอมาครึ่งหลังปุ๊บนาทีที่สี่สิบเก้าซาร่าตุ้ม
อือหือ
เรียบร้อย
ใครก็ว่าง่าย
นะครับแต่นาทีที่ห้าสิบสี่อีซักยิงมาเป็น
นี่ไง
หนึ่งหนึ่ง
ครับผม
ลิเวอร์พูลขยับหนีครับจากเคอร์ติสโจนในนาทีที่เจ็ดสิบสี่
ครับ
นะฮะแล้วก็กักโปนาทีที่เจ็ดสิบแปดในช่วงเวลา สี่ห้า นาที
คือมีการเปลี่ยนตัวตอนนั้นเกมมันทื่อๆตื้อๆอยู่พอหลังจากที่เจอร์เกนคล็อปตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยเอาตัวลุกเอาตัวอะไรคือเนี่ยคือความแตกต่างของนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนั่นคือขุมกำลังในในในมานะสำรอง
ครับผม อ่า เอ่อภาษาฝรั่งเรียก second string
second string
อ่า
มันคือเป็นสายสอง
อ่าสายสองก็คือคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสายแรกมันตึงดึงไม่ได้ปุ๊บเอาสายสองลงไปดึงอ่า
อ่า อ่า นี่เห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วนี่คือคนที่สอบ โทเฟล ไอเอล เนี่ยเกินคะแนนครูอีกอ่ะ
เขาให้เขาให้สมมุติคะแนนเต็มพันหนึ่ง
อืม
กดไปพันแปด
โอ้โหโคตรโคตรเก่ง <laughs> โคตรเก่งแล้วยังไงต่อพี่เพชรเนี่ยความความแตกต่างของ
<laughs> นะครับ อ่ะ สามหนึ่งนะสามหนึ่งเสร็จสเวนบอตแมนนาทีที่แปดสิบเอ็ด
ใช่ โหโขกเต็มเต็ม
สร้างความหวังให้กับนิวคาสเซิลสามสอง
อ่า สามสอง
แต่ในที่สุดครับโมฮัมเหม็ดซาร่า
อ่า จุดโทษ
ครับผมจุดโทษนาทีที่แปดสิบหก
ดิโก้โชต้าลงมาครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยเขาว่าลากกระชากเข้าไปแล้วโดนแตะโดนดูบัฟก้าศอกโดนแต่เจ้าตัววิ่งไปอีกสองก้าว
ครับ เราเรา อ่าฮะ เราล้ม
แล้วเพิ่งรู้สึก
อ่าฮะ
ว่ากูต้องล้ม
ไม่ใช่เขาเป็นนักกีฬาที่มีความแข็งแกร่งเขาพยายามจะฝืนแล้วแต่ว่า
เออ ใช่ใช่
โมเมนตัมมันเสีย
ใช่
เออก็เลยล้มลงไป
ถูกต้องแล้วซาร่าที่ยิงจุดโทษคือในลูกแรกไม่เข้าอ่ะ
นะฮะ ครับ
ตัดสินใจยิงอีกทีนึง
ครับ
เอาที่เข้าฮะ
อ่าฮะก็ชนะไป
สี่สองเลย
สี่สองนะ
ใช่
สบายๆนะครับนำเป็นจ่าฝูงตอนนี้นะสบายเลยนะครับ
อื้อหือ อย่างหล่อเลยอย่างหล่อเลย
เอ่อแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจหลังเกมนะพี่ชัยตำนานนักเตะพรีเมียร์ลีกอย่างแกรี่เนวิลนะฮะ
อะไรพี่เพชรครับ อืมอืม
เจมี่คาราเกอร์อลันเชเรอร์แสดงทัศนะว่าลิเวอร์พูลไม่ควรได้จุดโทษที่ลูก
อืม
สี่สองอ่ะ
ครับผม
นะครับเพราะเดียโก้โจต้าเนี่ยเขาพุ่งล้มเองนะครับอันนี้อันนี้มันแล้วแต่มุมมองซึ่งถ้าเกิดสมมติเรามองว่าลูกนั้นพุ่งล้มจริงๆนะครับก็ขอให้ย้อนกลับไปนึกถึงว่าเวลาลิเวอร์พูลเสีย
อืม
ผลประโยชน์จากวี
อืม
เอ อาร์ หรือจากพวกนี้
ครับ
คือทุกทีมมันมีได้และเสียปนกันแต่ว่าเราจะจำเฉพาะเวลาเราเสีย
อืม ที่เราเสีย
นะครับไม่จำเวลาเราได้
ถูกต้อง
เป็นกันทุกสโมสรนะผมไม่ได้บอกว่าจะจะมีใครเป็นพิเศษนะ
<laughs> ทุกที
เป็นกันทุกทีมนะครับ
เรื่องปกติครับแต่ผมเนี่ย
โดยเฉพาะเอ่อพวกสีแดงๆในลอนดอนเนี่ยเป็น
นั่นนะเอาอีกแล้วเอาแล้วไปหาเรื่องเดี๋ยวก็ทัวร์ลงแล้วผมโดนทัวร์ลงมาแล้วนะ
อุ้ย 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 เอาละ
เออระวังให้ดีนะ
เออ
นะฮะอ่ะ
นะฮะ
ก็สุดท้ายก็แล้วแต่คุณนะในมุมมองสำหรับผมผมผมไม่สนใจในเรื่องของผู้ตัดสินผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ผมไม่สนเลยเพราะผมมีอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมีเกาะความคิดของผมแล้วว่าผู้ตัดสินน่ะมันได้เท่านี้แหละ
อ่า ครับ
และทุกทีมมันได้และเสียประโยชน์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรามองผ่านดูที่ผลการแข่งขันดีกว่า
ถูก เอ่อบางทีอาจจะว่าปีเฮ้ยเนี่ยรวมแล้วปีนี้เนี่ยเราเสียเราเสียประโยชน์ไปสี่เราเพิ่งได้มาหนึ่ง
อืม อืม
แล้วเฮ้ยลองไปดูปีที่แล้วสิ
อ่าหรือ
ว่าเราเราเราบวกหรือเปล่า
หรือปีหน้าหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นทำใจฮะทำใจ
อ่านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้นิวคาสเซิลที่แอนฟิลด์ยี่สิบแปดเกมนะพี่ชัย
ผมตั้งแต่ผมจำความได้นี่ก็แพ้ไม่กี่ครั้งอ่ะผมได้ดูแพ้ที่แอนฟิลด์อ่ะ
เอ่อ ส่วนลิเวอร์พูลทำค่า เอ็กซ์ จี ในเกมนี้นะฮะสูงสุดต่อหนึ่งเกมเป็นประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับที่
อืม
เจ็ดจุดสองเจ็ด เอ็กซ์ จี คือ expected goal
แปลว่า
ก็ความน่าจะเป็นในการสร้างโอกาสในการยิงประตู
อืมนั่นหมายความว่ามีโอกาสในการทำประตูเยอะมาก
นะครับ อ่าฮะ
ในค่า เอ็กซ์ จี ของทีมคือ เจ็ดจุดสองเจ็ด
อ่าฮะ
แต่ได้มาสี่
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
ทีนี้ส่วนตัวของบุคคลบ้างแหละพี่เพชรถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราก็เลยว่ากัน
ครับผม
นะแต่ตอนนี้ครับไปดูให้ชื่นใจพี่น้องแคปหน้าจอเดี๋ยวนี้เลยใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลที่อยู่เหนือกลางอีสานใต้ตะวันออกตะวันตก
ครับ
คุณแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับ
อ่า
ลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงในเวลานี้ยี่สิบนัด สี่สิบห้าคะแนนครับโดยที่มีแอสตันวิลล่าตามอยู่สามคะแนน
ครับผม ครับ
คุณแคปไว้เลยครับแล้วจากนี้เนี่ยอีกสิบแปดเกมมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอด
จ้ะ นะครับส่วนแมนซิตี้นะครับตามเป็นอันดับสามแต่ว่ายังมีแมตช์ที่เรียกว่าแข่งน้อยกว่าเขาหนึ่งแมตช์ถ้าเกิดสมมติว่าเก็บชัยชนะได้ก็จะเป็นสี่สิบสามแต้มเพราะฉะนั้นตอนนี้แมนซิตี้อาจจะบอกได้ว่าไม่เป็นไร
อืม ก็เท่านั้นแหละ อืม อืม
เอ่อถ้าลิเวอร์พูลชนะเราชนะด้วยแต่ว่าเวลาเราเจอกันขอเราชนะนะ
อืม นะ โอ้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแซงเลยนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือตอนนี้อาร์เซนอลอันดับสี่เนี่ยแสดงว่าตอนนี้อาร์เซนอลนะนึกว่าฤดูกาลที่แล้วออกอาการเดือนเมษา
<laughs> อ่า
นึกว่าเดือนปีนี้จะพัฒนาเป็นเดือนพฤษภาแต่ว่ากลายเป็นออกอาการซะก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับแต่
ปรากฏว่า นี่เล่นไปเล่นมาสเปอร์จะแซงอาร์เซนอลเหรอเนี่ย
เอออย่าไปแซงเขาเลยนะฮะนะสเปอร์อยู่แถวๆเนี้ยดีแล้วนะฮะเออกลัวทัวร์ลงฮะ
<laughs> อ่ะนี่คือตารางคะแนนครับที่แฟนลิเวอร์พูลดูให้ชื่นใจอย่างน้อยคุณจะเป็นจ่าฝูงตรงเนี้ย
ครับผม อ่า
ครึ่งเดือน
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้
สัปเอ่อเป็นบอลเอฟเอครับ
ไม่มี <laughs> แล้วคุณก็เว้นไปอีกทีสัปดาห์หน้าคุณก็ไปลุ้นกันแล้วกัน
อ่าฮะเออ ครับ
ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของค่า เอ็กซ์ จี หน่อยผู้ชมครับใครที่เป็น ผู้ชมนะฮะผมเนี่ยจะคุ้นเคยพี่เพชรจะคุ้นเคยว่าอยู่ในวงการฟุตบอล
อ่า ครับ
ค่า เอ็กซ์ จี มันคืออะไรทีนี้พี่เพชรอธิบายไปแล้ว
ครับ
ที่ถามว่าถ้าเรายกค่าตัวเลขตัวนี้มาเทียบกับตัวนักเตะล่ะ
อ่า
ที่มีค่า เอ็กซ์ จี สูงเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย คนเนี้ยมันมีใครบ้างในพรีเมียร์ลีก
ครับผมก็มีโมเมดซาลาห์
มี สิบอันดับมาฝากกัน
อันดับหนึ่งนะครับ
เออ
ยี่สิบจุดหนึ่ง นะฮะ
ยี่สิบจุดหนึ่ง หมายความว่าเขาเนี่ยมีโอกาสใช่ไหม
อ่าฮะ
คุณภาพในการสร้างสรรค์ในการยิงทั้งฤดูกาลเนี่ย
ครับผม
มีความน่าจะเป็นของประตูในประมาณนี้
ครับผม
แต่ซาร่าปีนี้ยิงไปแล้ว สิบสี่ ลูกเพราะฉะนั้นถือว่าเด็ดขาดมากนะอ่า
อ่าฮะ ครับผมใช่เออร์ลิงฮาแลนด์ครับตามมาเป็นอันดับสองนะครับ สิบหกจุดศูนย์
ครับ
บูกาโยซาก้าของอาร์เซนอลครับ สิบสามจุดสี่ นะฮะเท่ากับไบรอันเอบูโมของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ
เอโบโบโดนแบนไปแล้วนะ
ครับผมแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะฮะ
อืม
สิบสามจุดสองหนึ่ง
โอ้โห แต่อันนี้ยิงไม่ได้เลย
โดมินิกโซลันกี้ซึ่งจริงๆ
เออ
ฟอร์มโอเคเลยนะ
ปีนี้ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ประตูประมาณเนี้ย
แต่ว่าแมตช์สเปอร์นี่เห็นไหม
กับไบรตันกับบอร์นมัธ
ยิงทิ้งยิงขว้างเยอะนะนะครับสเปอร์ก็รอดไปนะ
ใช่ใช่ใช่
สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด เอ่อโอลิวัตกินส์นะครับแอสตันวิลล่า
อ่า
สิบสองจุดเก้าเจ็ด ซอนฮึงมินนะครับของสเปอร์ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด นะครับยูเลียนอัลวาเรสแมนซิตี้ สิบเอ็ดจุดสองสี่ แล้วก็ดาร์วินนูเยส
อืม
สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับ
อืม นะฮะ นี่คือค่า ไอ จี ดูไว้ประกอบ เรียกว่าเป็นข้อมูลแล้วกัน
อ่า ซาร่าตอนนี้ปีนี้ สิบสี่ ประตู แปดแอสซิสต์นะครับ
แปดแอสซิสต์เป็นดาวซัลโว
ครับผม
อืม
ซาร่ายิงถึงหลัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูในพรีเมียร์นะฮะให้กับลิเวอร์พูลกลายเป็นนักเตะคนที่ห้าที่ยิงถึงตัวเลขหลักนี้ให้กับสโมสรเดียว
ประในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก
นะครับ อ่าฮะใช่ก็ต่อก็มีที่ที่ตัวเลขพวกนี้นะครับก็มีอย่างแฮร์รี่เคน
อืม เออ
มีกุนอากูเอโร่นะฮะเวนรูนี่
ฮะ โอ้โห
เทอรี่องรีพวกนี้ก็คือแบบ
ที่เอ่ยชื่อมาที่ตำนาน
เออเออเป็นไอคอนทั้งนั้นน่ะ
ไอคอนทั้งนั้น
นะครับ
อ่า นี่ก็คือในส่วนของตัวเลขเอามาฝากกัน
อ่า
นะฮะ ทีนี้หลังเกมกันหน่อยพี่เพชรครับ เมื่อคืนนี้พี่เพชรแต่งงานแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
นะฮะ เคยทำแหวนหายไหม แหวนแต่งงาน
ไม่เอ่อก็คือถอดเก็บ
ถอดเก็บ
อ่า
เมื่อคืนนี้ฮะ จากการที่เจนคอมเป็นคนลุ้นหนักมากขนาดจุดโทษลูกที่สี่เขายังไม่กล้ามองอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วใสจัดอ่ะปรากฏว่าก็ไม่รู้ไปดีใจท่าไหน
อ่า
แหวนแต่งงานหลุดหาย
เอา
เรื่องใหญ่เลยนี่ครับ เดินงุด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 หาแหวนแต่งงานอยู่
เออแต่ทำไมมันหลุดง่ายจังอ่ะพี่ชัย
โอ้ แหมพี่เพชรก็ผ
จงูใจเปล่าจงใจเปล่า
้ชายนะ ต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ
เออ
เวลาเราไปนู่นไปนี่ก็ต้องแหมซะหน่อยนะ
เออแต่ไม่เห็นรอยนะ
<laughs> จะไม่เห็นรอย
นะครับก็เนี่ยฮะตามภาพเนี่ยนะก็เออเหมือนมองหาแล้วก็ให้ช่วยตะกล้องมองด้วยแล้วก็แหมแต่จริงๆก็ถือว่าโชคดีนะว่าเจอนะครับจริงๆเจอกันครอปเนี่ยเคยทำหายมาแล้วหนหนึ่งนะพี่ชัย
ครับครับผม
จนต้องเรียกตกน้ำ
เฮ้ย ที่ไหน
ตกทะเลอ่ะจนต้องเรียกนักนักดำน้ำมาช่วยหาแต่ครั้งนี้ตากล้องที่พบคือเขาบอกเลยนะ
เออ โอ้โห เออ
ฮีโร่คนใหม่ของตัวเองในปี สองพันยี่สิบสี่
โอ้โห สุดยอด
และจากนี้ไปถ้าหากตากล้องคนนี้อยากซูมหน้าตัวเองแบบเต็มๆ
อ่า
ครบพร้อมครับ
อนุญาตให้
นะฮะ
นี่ฮะ ดูฮะ
เออ
จากตรงนี้ปุ๊บ
เออ
กระเด็นปุ๊บ
แต่ยังดีนะยังยังดีนะรู้ตัวเลยว่าตอนที่หลุดไงเออใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าเดินมาที่นี่แล้วตรงเนี้ยจับมือใครโดนไม่ได้นะ
เอาละเว้ย อ่า ใช่ใช่ อ่า
นะฮะแต่ว่าก็มีคนไปถามเกี่ยวเรื่องผลงานที่กำลังติดลมบนตอนนี้นะจ่าฝูงก็คล็อปก็ตอบแบบตอบดีนะเขาบอกว่ายังไม่ขอเอ่ยถึงเรื่องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ตอนนี้นะครับเพราะมองว่ายังเร็วเกินไป
อืมอืม ว่า
ขอโฟกัสแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาต่างๆ
อืม
อันนี้เป็นการตอบแบบว่าเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่เอ่อไม่เหมือนกับ เอ่อลุ้นแชมป์เต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยแม่
คือกุนซืออย่างเจนคอปอย่าลืมว่าเคยคว้า trophy พรีเมียร์ลีกมาแล้ว
อ่า
มีประสบการณ์
ครับใช
คำพูดเป็นสิ่งที่เป็นความกดดันมากๆนะ
่ อ่าใช่กดดันไม่ใช่กับตัวเองนะ
กับทุกคนกับลูกทีม
ทุกคนลูกทีมนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาแบ็กซ้ายนะฮะและมีข่าวเตรียมเล็งคว้าตัวแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายทีมชาติสหรัฐอเมริกาของฟูลแลม
อืม ครับ เล่นดีสไตล์ที่คล้ายๆเทรนต์อาร์โน
ครับ
ชอบเติมเกมลุกชอบลุยเพราะปกติโดย nature แล้วเป็นปีก
ครับผม
แอนโทนีโรบินสันใช้ได้นะมาแทนแอนดรูโรบินสันที่ยังเจ็บอยู่
อ่าอ่า เออซิมิคาสก็
คอสตาซิมิการ์ดปล่อยออกไปเลย
ก็คืออะไรกันเนี่ยไปล้มฟาดใส่โค้ชอายุเยอะไอ้โค้ชไม่เจ็บ
ตัวเองเจ็บ ตัวเองเจ็บ
ตัวเองเจ็บเอ้ย
อ่ะนะฮะอ่ะนี่พูดก็กำลังขยับขยายเดี๋ยวในช่วง เนี่ย มกราเนี่ยเนี่ยเปิดแล้วตลาดเริ่มเปิดแล้วเดี๋ยวคอยดูว่าใครจะเสริมอะไรกัน
ครับผมใช่นะฮะ ครับผมนี่มีเอาเอเมอร์สันรอยาวไหมเล่นได้
มา
เซนเตอร์ก็เล่นได้แบ็กซ้ายก็เล่นได้
โชคดีโกนาเต้โกนาเต้ดีแล้วโชคดี
ขยับ <laughs> นะ
โกนาเต้ดีแล้วคุณไปโดนบาซ่าหลอกขายหลอกขายมารู้ไหม
<laughs> อ่ะโอเคโอเคบางบาง
คุณไม่น่าเลยรู้ไหม บาซ่ามันใช้เดือนมันเห็นเออไป นะฮะ
<laughs> อ่ะคืนนี้แมตช์คืนนี้
อ่ะ สำคัญ
อ่าฮะ
เกมใหญ่เลยคืนนี้ที่ลอนดอน
ครับผม
เวสต์แฮมครับรับไบรตัน
นะฮะ
ไบรตันอยู่ทางใต้สุดนะ
เออ มา
อ่า
นะครับคืออันนี้ในแง่ของแฟนสเปอร์
ยังไง อ่ะ
ต้องเชียร์ใครรู้ไหม
คุณต้องเชียร์ไบรตัน
ถูกต้องเพราะว่าข้างหลังคือเวสต์แฮม
ถูกครับ
ทิ้งห่างหน่อย
แต่เฮ้ยแต่ไบรตันชนะแซงคุณเหมือนกันนะ
ฮะ
เออคุณไปเช็คดีๆด้วยตั้งบนตั้งบนที่เสีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเวสต์แฮมตามอยู่เท่าไหร่
อ่า
ตามอยู่หกคะแนนเออ
อ่าใช่ใช่มันจะจี้เขาหาคุณอ่า
เออไม่มีก็ก็จี้ไปก่อน
ใช่แต่ว่าเวสต์แฮมชนะตามคุณสาม
แล้วเดี๋ยวแบบหน้าค่อยไปเชียร์ทีมที่แข่งกับไบรตัน <laughs> เออนะ
อ่ะพี่เพชรความพร้อมเป็นยังไงวันนี้
ครับผมเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะฮะเกมล่าสุดบุกไปชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ทำให้ผลงานชนะสามนัดติดในพรีเมียร์นะครับฟอร์มดีจริงๆตอนนี้อยู่อันดับหกแข่งสิบเก้านัดมีสามสิบสามคะแนนนะครับเกมนี้แนวรับไม่มีเอ่ออาร์เกิร์ตนะครับและก็เคิร์ตซูมาที่บาดเจ็บจึงพร้อมให้เอ่อออกบอนน่านะครับลงไปยืนเป็นกองหลังคู่กับคอนสแตนตินอสมาโรปานอส
อืม โอ้คู่เซนเตอร์บ็อก นี่คือคู่เซนเตอร์ในเกมที่ชนะอาร์เซนอลมาฟโลปานอสที่ทำประตูได้ส่วนออกบอนน่าวันนั้นโคตรเหนียว
ครับผม ครับ ครับผม
โอ้ดักดีดักอยู่ทุกอย่างเออ
เออนะ ส่วนมิดฟิลด์นะฮะจะเป็นโทมัสซูเซกนะครับกับเอ็ดสันอัลวาเรสแนวรุกยังคงไม่มีมิเคลแอนโทนิโอนี่ก็เจ็บหน้าเหมือนกันนะ
เล่นดีกองกลาง กราบ
รวมถึงลูคัสปาเกต้าจึงพร้อมขยับให้ยารอดโบเว่นนะครับที่ทำไปแล้วสิบเอ็ดประตูเนี่ยขึ้นไปเล่นข้างหน้าแทน
อืม ปาเกต้าแกน่าจะโดนแบน
อ่าฮะ
วันนั้นผมบรรยายอยู่
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะแกน่าจะโดนแบนใบเหลืองไป
อ่าฮะแต่ไม่เป็นไร
อืม
คูดุส ช่วงเออเล่นดีนะ
คุณดูเล่นดี โมเมนต์คูดุสเล่นดี
นะครับส่วนทางด้านไบรตันนะฮะวางเวลเบกกับเปโดยืนหอกยิงขุนค้อนนะครับ
ครับ อืม
ทีมเยือนของโรเบโตเดแชบี้คาดว่าจะปรับทัพจากเกมล่าสุดที่เปิดบ้าน สี่ประตูต่อสอง <laughs> ไม่อยากอ่านเอาชนะสเปอร์
เปิดบ้านชนะใคร
สเปอร์ฮะ
โอ้สเปอร์เละเป็นโจ๊กเลย
ในศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อลุ้นเก็บชัยชนะทำอันดับขยับขึ้นไปอีกตอนนี้อยู่อันดับแปดนะครับแข่งสิบเก้านัดมีสามสิบคะแนนสภาพทีมเกมนี้แนวรับไม่มีลุยส์ดัง
เออ กราบ อืม
นะครับที่ติดโทษแบนพร้อมให้ฮินเชลวูดแมตช์ที่แล้วก็ยิงนะ
อืม
ยืนเป็นกองหลังคู่กับ ฟานเฮเก้นะครับส่วนแดนกลางปัสการโกรสครับคุมเกมกับบิลลี่กิลมอร์และมามุดดาวูด
อืม
แนวรุกไม่มี
แนวรุกใคร
เอนซิโซ
ฮะ
รวมถึงมิโตมะที่ได้รับบาดเจ็บจึงพร้อมให้อดัมที่เขาจะไม่อยู่อดัมลาแล้วนะ
อืม อดัมลาลาน่า
ครับผมสวมบทเป็นตัวปั้นเกมเพื่อประสานงานกับคู่กองหน้าอย่างแดนนี่เบลเบกและเจ้าเปโดร
อดัมลาลาน่า แหมดูคุณอารมณ์ดีนะวันนี้คุณอารมณ์ดีนะสเปอร์คุณฟอร์มดี
ฮะอืม อดัม
ลาแล้วนะ
ลาแล้วนะ
อ่าลาลาน่าอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นนี้มีเชื่อมโยงนิดหนึ่งครับเรื่องของมิโตมะกับไบรตันนะเดี๋ยวคุณก็รู้กันแล้วอยู่ว่ากลางเดือนนี้ฟุตบอลเอเชียนคัพจะมีการเตะ
อ่า ครับ
ทีมชาติญี่ปุ่นก็แน่นอนครับมีการเรียกเก็บตัวเรียกเตรียมลุยเอเชียนคัพปรากฏว่าครับโรเบโตเดแชร์บี้กุนซือของไบรตันออกมางงมาก
อ่า อ่าฮะ
นักเตะผมเจ็บข้อเท้าพักอยู่ประมาณสักเดือนนึงอ่ะ
อ่า
ต้องมีเดือนอ่ะ
อ่า
แต่ทำไมมีชื่อติดทีมชาติญี่ปุ่นแล้ว
อืม
มีชื่อเนี่ยต้องไปรายงานตัวด้วยนะ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่เพชร
นะครับก็อย่างที่พี่ชัยได้รายงานนะแบบว่าคือเดชาบี้เนี่ยเขาก็สงสัยเออนะฮะ
เออ เขาไม่เข้าใจ
อย่างไรก็ตามนะครับฮาจิเมะโมริยาสึกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นเชื่อมั่นว่ามิโตมะนะครับในวัย
เออ
ยี่สิบหก ปีจะหายเจ็บในช่วงระหว่าง
เอา
ระหว่างทัวร์นาเมนต์
ครับ
จำได้ไหมเคยเกิดขึ้นกับเบรูนี่นะเอาไปบอลโลก
เยอะแยะ ระหว่างทัวร์นาเมนต์
เออนะฮะแบบว่าเออน่าจะเล่นได้นะคะ
ไม่ได้เล่นนะตกรอบ <laughs>
นะครับก็โดยใช้ทีมชาติญี่ปุ่นอยู่ในกลุ่มดีร่วมสายเดียวเอเชียนคัพนะฮะกับเวียดนามอินโดนีเซียแล้วก็อิรักนะครับ
ครับ
ขนมนมเนยทั้งหมดอะนะ เพื่อนร่วมสายเรา
เออ
นะฮะฤดูกาลนี้นะครับมิโตมะยิงไปแล้วสามประตูทำได้อีกหกแอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม
อ่า
ยี่สิบสี่ เกมให้กับไบรตันในทุกรายการและล่าสุดได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของญี่ปุ่นสองสมัยซ้อน
สุดยอดครับเดแชบี้บอกอะไรเขาเจ็บขนาดนี้นั่นเท่ากับว่า
ครับ
ทีมชาติญี่ปุ่นไม่เชื่อ
เออ
<laughs> ผมเดานะทีมชาติญี่ปุ่นบอกไอ้ไม่เป็นไร
เออ ไม่หรอกแต่แต่ก็อาจจะ
สี่ถึงหกสัปดาห์เหรอ
อาจจะเป็นธรรมเนียมว่าเขาไปรายงานตัวแล้วพอ
อ่า
ทีมแพทย์ตรวจสอบแล้วโอเคก็อาจจะ อาจจะเป็นไปตามนั้น
แต่ผมว่าอยู่กับทีมไปเลยนะถ้างั้นอ่ะ
ฮะ
อาจจะอยู่เชียร์ทีมไปเลย
อ่าฮะ
เขาอุตส่าห์บินไปแล้ว
ครับ
อ่ะนี่คือในส่วนของความเคลื่อนไหวกับฟุตบอลคืนนี้นะครับมีพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนกลับมาช่วงหน้าแฟนผีบอกเฮ้ยมาไงเนี่ย
อ่าอ่า
อยู่ๆคนที่อาจจะไม่มีอนาคตในทีมอย่างเจดอนซานโชกลายไปอยู่บนปกปฏิทินปีแรกของเนี่ยปีเนี้ย
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นแมนยู
มีเหตุผล
เออ
มีเหตุผลเดี๋ยวมาว่ากัน
จัดไป
ครับผมเบรกสักครู่ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ Matchpoint ทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาไม่จนไม่เจ๊งไม่เจ็บนะคะ แล้วก็ที่สำคัญติดตามรายการ Matchpoint ต่อไปนะคะ สัญญาว่าจะนำทั้งสาระและความฮามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ Happy New Year ค่ะ
สาวใต้สุดน่ารักของเรา
อ่าฮะ
น้องกีตาร์
อ่าฮะใช่
จะเป็นเฟนเดอร์หรือ Gibson คนนี้
ฮะ
เป็น Fender หรือ Gibson ในมุมพี่เพชร
เป็น Epiphone ก็ได้
โอ้โหเป็น Epiphone ก็ได้คลาสสิกคลาสสิก
<laughs> หรือพอ พอริดสมิธ
พอลดิสมิธ
อ่านะครับ
คลาสสิกน้องกีตาร์นะฮะก็นี่เป็นหนึ่งในเรียกว่าพิธีกรของ Match Point ของเราด้วย
ครับผมอืม
นะน้องก็โอ้โหอยู่ในป่าเลยนะ
อ่าฮะใช่เออนะ
เออนะฮะอ่ะมามาดูในเบรกสองครับอย่างที่เกริ่นไปแล้วซานโชมีรูปโผล่ในปฏิทินอ้าวหลายคนบอกหมดอนาคตแล้วไม่ใช่เดี๋ยวจะย้ายจากทีม
อ่ามันมีเหตุผลคือคือแน่นอนที่สุดเวลาปีใหม่แจกปฏิทินกันใช่ไหมครับแล้วก็มีเนี่ยแต่ว่า
ใช่พี่เพชร อ่า
ไอ้รูปของเจดอนซันโชเนี่ยดันอยู่ในเดือน
ฮะ
January
ถูกมันอยู่ในเดือนมกราคม
อ่า แต่ว่านั่นคือเทคนิค เทคนิคครับเขาก็ต้องแจกทุกสโมสรใช่ไหม
อ่า
เปิดมาปุ๊บหน้าแรกเฮ้ยไอ้นี่ว่างอยู่นี่หว่าจะได้รีบมาซื้อไง
อ๋อ
อ่า ตัวที่พร้อมจะขายคุณต้องเอาไว้
คือต้องเอาไว้ก่อน
อ่าข้างหน้าแล้วก็ที่เหลือก็อ่ะแฮปเอ่อ Happy New Year กันไปกับคนอื่น
แล้วอย่างปฏิทินเนี่ยหน้าแรกเดี๋ยวก็ฉีกออกไปแล้ว
อ่าฮะ
ถูกไหมเดือนแรกอ่ะใช้เสร็จก็ฉีกมึงไปก่อนเลย
<laughs> ไม่เนี่ย อันนี้ก็คือแบบนั่งเปิดมาหน้าแรกอุ้ยซื้อเข้ามาไหมเออนะครับเพราะอย่างซานโชเนี่ยเอ่ออาจจะก็มีปัญหาตามที่ทราบกันกับเอริกเทนฮากนะแต่ว่าก็ตอนนี้นะมามาจากดอร์ทมุนด์เอ่อดอร์ทมุนด์แปดสิบห้าล้านปอนด์นะครับแต่ว่าเอ่อผลงานก็ตอนนี้ก็ไม่มี
<laughs> โอเคโอเค อืม เล่นประมาณแปดสิบห้าบาทตอนเนี้ย
อ่าฮะนะ
ที่แมนยูใช้งานเนี่ย
ตอนนี้ก็มีความสนใจจากหลายหลายทีมเลยด้วยกันดอร์ทมุนด์อาจจะอยากซื้อกลับไป
ครับ อืม
บางทีอยู่ในถูกที่ไง
อืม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 
อยู่ดอร์ทมุนด์ก็เล่นดีไงยูเวนตุสหรือสโมสรในซาอุดิอาระเบียแนะนำซานโชถ้าไม่มีไม่คิดอะไรมากไปซาอุ
ครับ อืม
เก็บเงินจบ
จบนะ
นะครับผม
เอาสบายๆดีกว่านะ
อ่าฮะ
อ่ะไปที่เรื่องของทีมชาติอาร์เจนตินาบ้างครับล่าสุดครับทีมชาติอาร์เจนตินาเขาบอกข่าวจริงด้วย เมสซี่กับเบอร์สิบ
เขาจะ retire
จะเป็นตำนานตลอดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องปกตินะในการ retire เพิ่งถ้าเลิดย้อนไปสมัยก่อนพี่ใช้สิบเอ็ดตัวจริงมันก็ไล่หนึ่งถึงสิบเอ็ดถูกไหม
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนจะมีเบอร์ประจำ
อะไรก็ได้
เออแล้วมันมันไม่มีความจำเป็นเอ่อทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ก็ไม่เกินยี่สิบสาม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นหมายเลขสิบเนี่ยไม่มีสักเบอร์หนึ่งก็ไม่เป็นไร
อืม
นะครับแต่ว่าเรามาลองดูกันว่าถ้าสมมุติว่าส่งยี่สิบสามคนเนี่ยมันจะมีเบอร์ยี่สิบสี่ขึ้นมาแทนหรือเปล่า
ครับ น่า
อ่าใช่ไหมฮะ
อืม
สำหรับในทีมชาตินะครับเพื่อให้เกียรติกับเมสซี่นะฮะในตำนานเบอร์สิบ
อืม
นะครับซึ่งเบอร์สิบก่อนหน้านี้เนี่ยนะเอาแบบเบอร์สิบแบบไอคอนสุดๆมาราโดน่า
ใครบ้าง โอ้โห
อันนี้คือที่สุดของเบอร์สิบนะครับ
ยอด สุด ตอนนั้นก็ยังไม่ retire เบอร์นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าพี่เพชร
นะครับแล้วก็เอ่อคนที่เคย
อ่า
ใส่เบอร์สิบนะฮะก็อย่างอาเรียโอเตกา
ใครบ้างที่ ก็ดีระดับหนึ่ง
ริเคลเม่
สุดยอดขวัญใจผม
พาโบลไอมา
พาโบไอ้หมานี่ตั้งแต่สุพรรณ
ครับผม
อืม
<laughs> เซกิโอ กุนอากูเอโร
อันนี้นักเตะอาเจน
คาร์ลอส เตเบส
อ่าอันนี้ก็ชอบ อันนี้อยู่เทเวศ
ครับผม
อืม
คาร์ลอส เทเบสอือฮึ
ครับผม
<laughs> เรียวเนล
ก็มีมีสองมีสองนักเตะที่มีเชื้อสายไทย
นะฮะส่วนเมสซี่นี่ก็คือล่าสุดสำหรับหมายเลขสิบ
โอ้โห แต่จบละ
ครับ
จบที่เมสซี่แล้วเมสซี่เนี่ย
ครับผม
อ่าชุดใหญ่นะฮะ
นะฮะ นะก็สำหรับเบอร์สิบก็เก็บไปแล้วต่อไปก็อาจจะมีเบอร์อื่นมาทดแทนอยากเห็นนะในทัวร์นาเมนต์บอลโลกว่าเขาจะขึ้นเป็นยี่สิบสี่ก็คงต้องทำเรื่อง
อืม อืม ไม่รู้เหมือนกัน
คงต้องทำเรื่องหรือเปล่าบอกว่าเออเบอร์สิบเราไม่มีนะแต่คิดว่าฟีฟ่าคงโอเคนะ
อืมอืม ครับ โอเคนะสมัยก่อนแปดบวกหนึ่งยังมีมาแล้ว
ครับผม เออ
อีวาซาโมราโน่ใช่ไหม
เออจะฟัง
แย่งกับแย่งกับใครอยู่ตอนนั้น
เออหรือหนึ่งบวกแปดหรือแปดบวกหนึ่งอ่านั่นแหละเออ
อะไรสักอย่างอ่ะเบอร์เบอร์เก้าอ่ะสรุปเป็นเบอร์เก้าอ่ะ
เออเคยเคยเคยให้เบดูดี้บอกว่าเขาอยากใส่เบอร์เก้าบอกว่าเบอร์เก้ามีใส่แล้วใส่แปดบวกหนึ่งไหมไม่แปดบวกหนึ่งเป็นสิบ
โอ้ เออ อะไรวะ
<laughs> หยอกหยอกหยอกเออ
รีบเรียนที่ไหนวะเนี่ย อ่ะมาดูนั่นคือเรื่องของทีมชาติจีนได้ครับไปต่อเลยครับ
ครับ
คนเรานี่ถ้ามีความกตัญญูนะ
อืม
ไม่ต้องห่วงได้ดิบได้ดี
อ่าฮะ ครับผม
ล่าสุดคริสเตียโนโรนัลโดกลับไปพักผ่อนที่บ้านที่มาเดล่า
ซื้อรถให้มามิ
คุณแม่เขารักคุณแม่เขามากเพราะเขารู้เลยว่าแม่เขาเนี่ยดูแลเขามาแต่เด็ก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรื่องราวตรงนี้มันซึ้งใจมากพี่เพชร
Porsche Cayenne
Porsche Cayenne นี่ผมก็ไม่เคยขับเหมือนกันไม่รู้ด้วยราคาเท่าไหร่
ครับผม
มันคงจะแพงน่าดู
อ่าฮะอันนี้ในส่วนของภาพจากคลิปเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะ
โอ้โห ดูฮะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นโดยที่โรนัลโดจูเนียร์นะครับซึ่งคือลูกชายของดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสเนี่ย
นี่ ฮะ ครับผม
เดินพาคุณย่าลงไปดูรถ Porsche คันสีดำที่มีริบบิ้นสีแดงผูกไว้
โอ้โห สีดำ อันนี้เนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นป้ายแดง
อ่าฮะ
แต่ฝรั่งเขาไม่มีป้ายแดงหรอกครับเขามีแค่ประเทศไทยแหละป้ายแดง
อ่าฮะอ่าฮะ นะครับ
ครับ
ทั้งนี้นะครับเคเทียอาเวโรพี่สาวโรนัลโดได้ชมน้องชายผ่านอินสตาแกรมโดยระบุว่าหากคุณแม่มีความสุขนั่นเป็นเพราะลูกชายของเธอจำเรื่องราวของเธอได้
เออ โอ้โห ดูฮะ นี่ โอ้โห
ไม่ใช่เพราะมูลค่าของของขวัญนะครับ
ครับ
ให้เกียรติพ่อและแม่ของคุณแล้วโลกใบนี้คุณจะมีชีวิตที่ยืนยาวสำหรับโรนัลโดตอนนี้นะครับ
นี่ สุดยอด นี่ฮะ
ความน่ารักของเขาเนี่ยมันก็ยังส่งผลให้เขา
กตัญญูกตเวที
ทำ ผลงานได้ดี
ใช่
นะครับปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสาม นะครับเราได้เคยเสนอข่าวไปแล้วตอนยิงเยอะที่สุดก็คือห้าสิบสี่
ต้อง
ลูก
อ่า
นะครับ สี่สิบสี่ ประตูจากการลงสนาม ห้าสิบ เกมในระดับสโมสรให้กับอัลนัสเซอร์และอีก
โอ้โห
สิบ ประตูจากการลงสนาม เก้า นัดให้กับทีมชาติโปรตุเกส
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ รถ Porsche Cayenne ถามว่าหรูหราไหม ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะ
อ่า
ผมบอกเลย
อืม
เมืองไทยเศรษฐีไทยขับธรรมดา
อ่าเป็นเอสยูวี
แต่คน
แบบหนึ่ง
คนระดับโรนัลโดจะซื้ออะไร แต่แค่นี้
เออเขาจะซื้อบูกติเบรอนยังเออเอออ่า
มีแล้ว แต่เขาซื้อให้คุณแม่เนี่ยแค่นี้คุณแม่เขาก็โอ้โห
เออฮะเขาก็ต้องหาคนขับรถให้ด้วยให้คุณแม่ไม่งั้นคุณแม่เข็นคเยนไป
เขาดีใจ เออ ขับเองได้แหละ
อ่า
รถมันคงไม่ต้องเข็น
เออฮะ
อ่ะ นี่คือความน่ารักของลูกอย่างโรนัลโดปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ครับพี่เพชร
ครับผม
บาสเกตบอลฮะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันต้องใส่เสื้อเยอะขนาดนั้น
อ่ามี มีอย่างนี้กระทาชายนายหนึ่งเขาอยากได้ลายเซ็นเลบรอนเจมส์
อืม อืม
นะครับเขาเก็บเสื้อเลบรอนเจมส์มาทั้งหมดสิบห้าตัวเขาใส่ซ้อนกันนะเพื่อเพื่อที่ว่าแบบว่าเดี๋ยวเลบรอนเจมส์มายื่นปากกาไปปุ๊บเซ็นทีละตัว
เฮ้ย ต้องประทับใจผมแหละ
เออนะครับนี่อย่างนี้ไงนะฮะแต่ว่าเสื้อทั้งสิบห้าตัวเนี่ยคุณสามารถเลือกเซ็นให้อยากเซ็นตัวไหนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เจ้าตัวไม่ได้ลายเซ็นแต่อย่างใดเพราะว่าอ่ะถ้าเกิดสมมติเรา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 เป็นดาราแล้วแบบสะสมเสื้อขนาดนี้นะเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวก่อนคุณค้าขายเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆณปัจจุบันเนี่ยมันมีทีมงานนะเกิดสมมติมีเสื้อพี่ยกตัวอย่างไปไปกับพี่ชัยสองคน
<laughs> เออ
พี่อยากได้ลายเซ็นซอนฮึงมิน
เออ
พี่ถือเสื้อไปปุ๊บนะพี่ชัยเตรียมกล้องไว้เลยพี่ยื่นเสื้อไปปุ๊บ
ราคาขึ้นเลย
ซอนฮึงมินเซ็นจังหวะนั้นเนี่ยพี่ใช้ถ่ายรูปแล้วพี่ขายแล้วมีรูปยืนยันว่าเฮ้ยนี่ซอนเซ็นจริง
ชัวร์
อ่าเพราะฉะนั้นเพิ่มมูลค่านะครับโอ้โหแต่คนนี้ก็สิบห้าตัวนะ
นี่ อ่ะเขาบอกเขาใส่มาเนี่ยมหาเล่นตั้งแต่มหาลัยอ่ะ
เออไม่ร้อนมั้งเหรอ
มันบ้านมันคงไม่ร้อนมั้งฮะ <laughs> นะฮะก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วก็ขึ้นป้ายเลยคุณอยากเซ็นตัวไหนคุณเซ็นสุดท้ายครับเจ้าหนุ่มคนนี้
<laughs> อ่า
ไม่ได้ลายเซ็นครับ
อ่า
<laughs> โคตรเจมก็โหดจังเป็นผมนะผมเซ็นให้นะเพราะถือว่ารักผมนะ
<laughs> เออนะ อ่าฮะ อืม
ใครมาขอลายเซ็นผมนี่ผมไม่เคยปฏิเสธเลยนะแต่มันไม่เคยมีใครมาขอกันนั่นแหละ
อ่าฮะ อืม เขามีที่หนึ่งขอขอลายเซ็นพอพี่เซ็นปุ๊บเขาให้เงินด้วย
<laughs> อะไรพี่
โรงจำนำฮะ <laughs> มีแปะด้วย
ผิดแล้วโรงจำนำเขาแปะโป้งนี่คุณไม่เคยเข้าคุณโรงจำนำไม่มีเซ็นโรงจำนำแปะอย่างเดียว
<laughs> อ๋อเซ็นเซ็นเซ็นนี่
<laughs> อ่ะวันนี้ลากันครับด้วยเรื่องราวนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กัปตันเดอะเวิลด์ นั่น
Captain of the World เป็นซีรีส์ในใน Netflix พี่ใช้
มันคืออะไรพี่เพชร
เป็นซีรีส์เกี่ยวกับพูดถึงเรื่องกัปตันของทีมชาติแต่ละแมตช์อ่า
อ๋อในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุด
ในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดแล้วมันมันจะจบลง
อ๋อโอเคโอเค
episode หกที่แมตช์ชิง
อ๋อ
นะครับแล้วมันมันก็มีมันก็มีภาพอย่างเมื่อวานนี้ดูถึงนี่นะเอ่อตอนที่อังกฤษกับฝรั่งเศสเล่นกัน
ครับผม
แล้วมันเป็นเคนกับยอริสอ่ะเขาไม่ไม่มองกันเลยนะแต่ว่าพอจบแมตช์
ซึ่งเขาทีมเดียวกัน เออ
สองคนนี้เดินเข้าไปกอดโดยเฉพาะยอริสเข้าไปปลอบเคนอ่าอะไรอย่างนี้ก็น่ารักดี
อ่าแต่แต่ยอริสฝากเจอยอริสบอกด้วยนะเกมล่าสุดเนี่ยภรรยาสวยมากเลยนะ
อ่า อ่า อ๋อเหรอ <laughs> โอเค
ภรรยาสวยมากเลยยอริสเนี่ย นะฮะอ่ะนี่คือเรื่องราวปิดท้ายกันกับบรรยากาศ
ครับผมไปชมกันนะไปชมกันนะดีครับดีครับ
วันนี้ไปชมไปชมไปชม นะฮะวันนี้หมดเวลาของ Matchpoint แล้วครับน้องใช้กับพี่เพชรลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
เจอกันใหม่ Matchpoint วันพรุ่งนี้นะจ๊ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
I think it's important that you control your emotions.
They're under enormous pressure.
Quando você tem uma pessoa assim do seu lado, cara, as coisas dentro de campo, elas, elas voam.
Mais ce qui, ce qui nous rassemble au final, c'est c'est le Maroc.
Og så siger han, Baba, der er jo altid noget positivt. Hvad er det? Nu kommer du hjem.